ลักษมีตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก คืนวันที่ สิบหก เมษายน ริชีบอกกับนีลามว่าเขาขอให้ลักษมีย้ายไปห้องของเขาแต่เธอได้ปฏิเสธเขาคิดว่ามันไม่ผิดนีลามบอกผิดและผิดมากด้วยเขาไม่จำเป็นต้องทำให้เรื่องยุ่งยากริชีบอกลักษมีได้ย้ายไปนอนในห้องของเธอไม่ใช่ห้องของเขาราโนและอันจันทะเลาะกันเรื่องสนับสนุนชาลูดาดีขอให้ราโนปล่อยให้ชาลูเต้นรำราโนก็ตกลงชาลูเต้นรำกับสมาชิกในครอบครัวดาดีมีความสุขที่ได้เห็นชาลูนำความสุขมาสู่ครอบครัวริชีบอกนีลามว่าลักษมีได้เปลี่ยนไปแล้วและเขารู้สึกว่านีลามทะเลาะกับเขาก็เพราะมาริชกาเขาจึงโทษมาริชกาที่ทำให้ต้องทะเลาะกับคนอื่นตลอดเวลาก็เพราะเธอเธอควรที่จะหยุดได้แล้วมาริชกาก็ย้อนถามเป็นเพราะเธออย่างนั้นหรือเธอต้องการที่จะอยู่กับเขาเธอต้องอ้างสิทธิ์เพราะเธอกำลังตั้งครรภ์ลูกของเขาก่อนที่จะเดินผละจากไปนีลามขอให้ริชีอยู่กับมาริชกาและสนับสนุนเธอเธอต้องการจะให้เขาทำหน้าที่ให้สำเร็จริชีก็ได้แต่พยักหน้าและถอนหายใจอย่างเบื่อหน่ายเมื่อนีลามเดินผละไปชาลูพาลักษมีไปคุยที่มุมหนึ่งถามลักษมีเกี่ยวกับมาริชกาลักษมีเล่าให้ฟังเรื่องที่ทะเลาะกันในห้องกับมาริชกาที่ท้าทายเธอและตัวเธอได้ยอมรับคำท้าทายนั้นรายงานที่กำลังจะมาถึงเธอก็จะเปิดเผยความจริงของมาริชกานอกจากนี้ยังท้าทายมาริชกาอีกที่จะย้ายกลับไปห้องริชีภายในสามวันครอบครัวจะต้องสนับสนุนเธอด้วยเช่นกันชาลูปรบมือให้ลักษมีก็แบ่งปันแผนการเธอชาลูขอให้เปิดเผยมาริชกาแล้วก็ไล่ออกไปจากบ้านลักษมีบอกเธอรู้สึกเหมือนเจอกับอนุชกาชาลูก็ถามว่าแน่ใจหรือชาลูเครียดลักษมีบอกไม่แน่ใจแต่คนอย่างอนุชกาเป็นคนไม่น่าไว้ใจเธอยังคงที่จะตามล่าอายุธอยู่ชาลูบอกลักษมีว่าอนุชกาเคยชินกับชีวิตที่ฟุ่มเฟือยดังนั้นเธอจึงอยากกลับมาที่บ้านโอเบรอยราโนพาชาลูไปทำเฮนหน้าฝ่ายอนุชกาแอบเข้าไปในห้องของอายุธชมตัวเองหน้ากระจกมีคนมาเคาะประตูเป็นนิวที่ปลอมตัวมาและถือกระเป๋าเสื้อผ้าของอนุชกาเข้ามาด้วยอนุชกาขอให้เขาออกไปถ้าเขาทำงานเสร็จแล้วพวกเขาได้ยินเสียงคนเข้ามาก็รีบซ่อนตัวราโนเข้ามาในห้องราโนถามว่ามีใครอยู่ในห้องอนุชกากับนิวซ่อนตัวอยู่หลังโซฟาราโนบอกเธอจะอยู่ตรงนี้จนกว่าจะออกมาเมื่อเงียบไม่มีอะไรโต้ตอบราโนก็เดินออกห้องไปอนุชกาลุกขึ้นราโนกลับเข้ามาดีที่อนุชกาหลบลงได้ทันราโนคิดว่าเป็นเธอที่เสียสติไปเองจึงได้ออกจากห้องไป นิวขอให้อนุชการะมัดระวังตัวบอกเพราะครอบครัวโอเบรอยสามารถชี้ตัวเธอได้ถ้าเธอลงไปเพื่อเต้นรำในงานลักษมีโมเดินก้มหน้าจึงเดินชนกับริชชีเห็นสีหน้าริชชีไม่สบายใจก็ถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้นริชชีก็เล่าเกี่ยวกับมาริชกาและนีลามที่กดดันเขาอย่างไรริชชีจะดึงแขนเธอไปเธอก็ดึงไว้ยิ้มและขอให้เขาอย่าเครียดริชชีบอกพวกเขาจะออกจากบ้านและออกจากประเทศนี้เพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่สงบสุขลักษมีบอกพวกเขาไม่ควรหนีแต่ควรจะอยู่กับครอบครัวเพื่อเผชิญกับปัญหาทั้งหมดริชชีบอกแต่พวกเขาจะไม่ได้อยู่ด้วยกันเธอถามว่าทำไมถึงพูดแบบนั้นริชชีบอกพวกเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันในฐานะคู่รักลักษมีบอกพวกเขาอาศัยอยู่บ้านหลังเดียวกันและพวกเขามีความสุขและจะดูแลกันตลอดไปเธอรู้สึกยินดีกับความเคารพที่เธอได้รับจากเขาเขาถามเธอว่าสามารถคิดบวกได้อย่างไรลักษมีบอกพวกเขาสามารถทำความดีได้ถ้าคิดดีเธออธิบายให้เขาฟัง ริชชีถามเขาอยากรู้ว่าทำไมถึงไม่มาห้องเขาเมื่อคืนลักษมีนิ่งไปก่อนจะบอกว่าเธอจะมาอยู่ห้องเขาเร็วๆนี้เธอให้สัญญาดาดีเข้ามาถามว่าทำไมจะต้องเร็วๆนี้ไม่ตอนนี้เลยหรือทั้งสองควรอยู่ด้วยกันลักษมีผละไปดาดีก็ดึงไว้บอกทั้งสองควรที่จะคุยกันต่อดาดีผละไปริชชีถามลักษมีว่าเธอไม่มาที่ห้องของเขาเพราะมาริชกาตั้งครรภ์ลูกของเขาใช่ไหมเขาขอโทษเธอบอกลูกของมาริชกาไม่ใช่ลูกของเขาริชชีตกตะลึงกับคำพูดเธอริชชีถามว่าทำไมถึงพูดว่าไม่ใช่ลูกของเขาลักษมีเปลี่ยนคำพูดและโกหกริชชีว่าเธอพูดผิดไปอีกทั้งเขายุ่งมากจึงทำให้จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวจึงฟังผิดไปลักษมีจะผละไปเขาตามและดึงเธอไว้ถามว่าทำไมต้องมองไปรอบๆด้วยเขาถามว่าเธอโกหกเขาทำไมลักษมีบอกเธอขอโทษเธอเข้าใจผิดริชชีบอกไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดเพราะไม่ได้ทำอะไรผิดเธอบอกเธอผิดอย่างร้ายแรงเพราะตัดสินเขาผิดไปริชชีบอกถ้ารู้สึกผิดก็ต้องขอโทษด้วยการจูบเขาริชชีเอียงแก้มไปบอกเธอจูบได้ตามที่เธอต้องการลักษมีเขินผละเขาออกว่าเขาทำอะไรลงไปริชชีดึงแขนเธอไว้ไปที่มุมลับกระชับเอวเข้าหากันเขาบอกเขาทำแบบนี้ทำให้เขาเข้าใจเธอมากขึ้นลักษมีก้มหน้าถามว่าอย่างนั้นหรือเธอบอกเธอจะไม่ไปไหนริชชีกระชับวงแขนยิ่งขึ้นเขาโน้มหน้าเข้ามาไกลๆทั้งสองก็มีช่วงเวลาที่โรแมนติกกันริชชีกำลังจะจูบเธอเธอก็แกล้งเอ่ยชื่อนีลามริชชีผละปล่อยเธอออกจึงรู้ว่าลักษมีแกล้งเขาลักษมีหัวเราะปิดปากเดินจากไป ริชชีก็ยิ้มมองตามอนุชกาบอกนิวว่าเธอจะเข้าร่วมกลุ่มเต้นรำและเธอจะเข้าใกล้อายุธจะดำเนินตามแผนการนิวขอให้เธอระวังตัวเขาผละไปอนุชกาเดินมาเตรียมพร้อมแปลงโฉมลัศมีตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด คืนวันที่ สิบเจ็ด เมษายนลัศมีรับสายโดยไม่พูดอะไรชาลูพยักหน้าถามอยากรู้ลัศมีเดินมานั่งข้างชาลูที่กำลังทำเห็นหน้าจากช่างทั้งสองมือลัศมีบอกพยาบาลได้โทรมาบอกว่าวันนี้ผลตรวจดีเอ็นเอความเป็นพ่อจะไม่มามีเพียงแค่ผลตรวจของนีลามเท่านั้นผลตรวจอื่นๆจะมาในวันพรุ่งนี้ซานายาและมาริชกาเดินมาเห็นพี่น้องคุยกันมาริชกามานั่งแทนที่ลัศมีขอให้หญิงสาวทำเมนดีให้เธอชาลูบอกว่าจะทำในภายหลังมาริชกาไม่สนบอกเธอจะเลือกแบบและทำเมเฮนดีชาลูขอให้ลัศมีที่ยืนอยู่มานั่งข้างเธอลัศมีไม่อยากกามาวุ่นวายชาลูเธอก็อวยพรให้ชาลูมีความสุขริชชีเห็นอายุธกำลังเขียนบางอย่างถามว่ากำลังทำอะไรอยู่อายุธบอกเขาอยากเป็นสามีที่ดีเขาอยากจะให้ชาลูมีความสุขริชชีก็ดึงกระดาษของอายุธไปบอกการจะเป็นสามีที่ดีไม่จำเป็นต้องเขียนอะไรดาดีเดินมาหาริชชีอายุธริชชีบอกดาดีว่าอายุธกำลังเขียนว่าการเป็นสามีที่ดีนั้นเป็นอย่างไรวางแผนที่จะทำให้ชาลูมีความสุขอายุธบอกเป็นหน้าที่ของเขาที่จะต้องทำให้เธอมีความสุขดาดีรู้สึกภูมิใจในตัวอายุธริชชีบอกว่าอายุธโง่ที่เรียนรู้เรื่องเหล่านี้จากการอ่านหนังสือเขาจะมาโมเรียนรู้ด้วยการจดบันทึกได้อย่างไรริชชีบอกว่าการแต่งงานนั้นเป็นเรื่องที่สวยงามอายุธไม่จำเป็นที่จะต้องมาทำแบบนี้ขอแค่ไม่ทำให้ชาลูโกรธดาดีก็ขอให้อายุธเรียนรู้สิ่งต่างๆจากริชชีอายุธล้อเลียนริชชีที่ทำผิดพลาดหลายครั้งในชีวิตแต่งงานของเขาริชชีบอกนั่นคือสถานการณ์ของเขาผิดอายุธขอให้ทั้งสองเข้าใจในตัวเขาริชชีดาดีพยายามอธิบายให้อายุธฟังอายุธก็ปกป้องตัวเอง อันจันถามอายุธว่ายังไม่ทำเห็นหน้าหรือเขาก็บอกอันจันว่าเขาจะทำทีหลังอันจันถามอายุธว่าแล้วนักเต้นไม่มาหรือถึงตอนนี้ยังไม่เห็นพวกเขามาริชชีแกล้งอายุธและพาเขาออกไปคิรันมาหามาริชกาที่กำลังนั่งทำเห็นหน้าถามว่าลัศมีจะทำอะไรมาริชกาบอกเธอไม่อยากพูดถึงลัศมีชานายาขอให้มาริชกามุ่งความสนใจไปที่ลัศมีมาริชกาบอกเธอไม่อยากคิดหรือพูดถึงลัศมีคิรันขอให้มาริชกาอย่าสับสนมาริชกาบอกตัวเธอนั้นรู้จักลัศมีดีและเล่าให้พวกเขาฟังเกี่ยวกับความท้าทายของทั้งสอง มาริชกาบอกชานยาว่าชาลูกำลังจ้องมองเธออยู่ตลอดเวลา ฝ่ายชาลูก็เตือนลัศมีเกี่ยวกับมาริชกา พวกเขาจะต้องเปิดโปงมาริชกา ลัศมีเข้าใจความกังวลของชาลู ขอให้ชาลูใช้ชีวิตให้มีความสุขในช่วงเวลางานเมเฮนดีของเธอ ตัวเธอจะไม่ปล่อยให้เกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นกับใคร ส่วนมาริชกาก็วางแผนที่จะก่อกวนชาลู ส่วนชาลูก็ไม่คิดว่ามาริชกาจะทำอันตรายเธอได้ และเธอนั้นต้องการขับไล่มาริชกา ที่ห้องบาวินเดอร์ บาวินเดอร์คุยกับเพื่อนของเขา เขาวางแผนที่จะไปมานาลี เขาเก็บกระเป๋าและโทรหามาริชกาเพื่อจะคุยกับเธอสักครั้งก่อนจะเดินทาง แต่เธอไม่รับสาย เขาจึงตัดสินใจจะไปหาเธอ ชานยาถามมาริชกาว่าทำไมลัศมีถึงดูแกล้งมั่นใจเกินไป บางทีเธออาจจะแค่ต้องการทำให้มาริชกากลัว มาริชกาไม่ได้คิดอย่างนั้น ลัศมีกำลังรอเวลาที่เหมาะสมเพื่อจะเปิดโปงเธออนุชกามาถึงที่นั่นพร้อมกับกลุ่มนักเต้นและเริ่มแสดง อายุธเข้าหาชาลู ริชชีเข้าไปหาลัศมี อนุชกาพายุธไปที่ฟลอร์เต้นรำ ชาลูเห็นมาริชกาจ้องมองริชชี เธอต้องการจะทำบางอย่างเพื่อความสุขของลัศมี เธอวางแผนจะไปที่โรงพยาบาลเพื่อไปเอารายงานผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ของบาวินเดอร์ มาริชกาพาริชชีไปเต้นรำ ริชชีก็อยู่ห่างๆ ลัศมีเห็นชาลูจะออกไปจึงได้ตามชาลูไป ถามว่าจะไปไหน ลัศมีขอให้อย่าไปไหน ชาลูไม่จำเป็นจะต้องมีความเครียดและให้สนุกกับวันนี้ ชาลูก็เห็นด้วย แต่ว่าในใจนั้น ชาลูยังคงมุ่งมั่นที่จะออกไปข้างนอก อนุชการร้องไห้และโทรหานิว นิวถามว่าทำไมถึงร้องไห้ บาวินเดอร์เห็นนิวและได้ยินเขาคุยกับอนุชกา อนุชกาบอกนิวว่าอายุธไม่ได้สนใจเธอเลย นิวถามว่าอายุธไม่ได้ติดกับดักของเธออย่างนั้นหรือเขาจะมาช่วยให้เธอได้อยู่กับอายุธ บาวินเดอร์ได้ยินแผนการของพวกเขา